กูจะบอกให้ฉันนะวันนี้กูรักที่สุดคือประเทศไทย แต่กูกำลังจะขับไล่คนที่ไม่รักประเทศอ่ะนะคนที่โกงกินประเทศกูจะขับไล่มันออกไปจากประเทศนี้กูรักประเทศนี้ แต่กูกำลังจะขับไล่คนที่สูบกินประเทศนี้ออกไปมึงรู้จักไหมตัวปรสิตอ่ะที่กำลังสูบกินประเทศอยู่อ่ะเห็นไหมมีผลประโยชน์เข้าตัวโกงกินทรัพยากรพวกนี้นั้นมึงอย่ามาบอกกูไม่รักชาติกูโคตรรักเลยประเทศนี้ถ้ากูไม่รักกูจะกลับมาทำเหี้ยอะไรกูไปใช้ชีวิตต่างประเทศมาตั้งนานกูยังคิดถึงบ้านเกิดจะตายเพราะนั้นกูรักที่สุดแล้วประเทศนี้และยิ่งตอนนี้นะด้วยฐานะทางสังคมขนาดนี้กูโคตรรักประเทศนี้เลยวันนี้กูอยู่ประเทศไทยไม่มีใครรังแกกูแล้วกันนะแต่วันนี้ที่กูออกมาต่อสู้เนี่ยเพื่ออะไรเพราะไม่อยากให้คนจนโดนรังแก อยากให้เกิดความเท่าเทียมในสังคมแต่ตัวกูสบายอยู่แล้ววันนี้ อยากแดกอะไรก็ได้แดก เห็นไหมอยากเที่ยวไหนก็ได้เที่ยวถ้าไม่มีโควิดป่านนี้กูไปแลบอยู่ประเทศไหนก็ได้กูอยากจะเล่นหิมะไอ้สัตว์กูบินไปเกาหลีไปญี่ปุ่นกูก็ได้เล่นแล้วหิมะ เห็นไหมประเทศไทยโคตรโชคดีมีคนบอกอยากให้ประเทศไทยมีหิมะมึงจะอยากให้ตกคำเหี้ยอะไร ดีแล้วไอ้เหี้ยมีคนบอกอยากเห็นหิมะตกในประเทศมึงจะตกคำเหี้ยอะไรมึงอยากเล่นหิมะมึงไปเลยสัตว์กูว่ามึงอยู่ไม่เกินอาทิตย์มึงก็ร้องกลับแล้ว เห็นไหมมึงจะอยากให้มีหิมะตกทำส้นตีนอะไรวะ มีแต่คนเขารังเกียจหิมะกัน เห็นไหมแล้วประเทศไทยนี่คือสวรรค์แล้ว มีเงินเถอะขอยังมีเงินมีเงินอยู่ประเทศไทยคุณสบายทุกอย่างคดียุ่มยิ้มเยี่ยมแม่งสบายมากเอาเงินฟาดอย่างเดียวก็พอ เห็นไหมนั้นประเทศไทยนี่คือสวรรค์แล้วของคนมีตังค์ มันอาจจะเป็นนรกของคนจน เลอะเทอะอะไรใครเลอะเทอะ เดี๋ยว แม่งประเทศอื่นมีหิมะทั้งปีมันน่าอยู่ที่ไหนฮะ ทำอะไรก็ลำบากอาบน้ำก็ไม่ได้ ใช่ไหม มือไม้ก็แข็งผมอยู่ใกล้ฝรั่งนะผมไปอยู่เมืองหนาวนะฝรั่งแม่งอาทิตย์นึงไม่อาบน้ำตัวเหม็นสาบมากจะบอกให้ผมเคยไปอยู่ครอบครัว ฝรั่งนะอาทิตย์ทั้งอาทิตย์ไม่เคยอาบน้ำเลยด้วย แต่ผมอาบน้ำเช้าเย็นฝรั่งมันคงงงไอ้บ้า <laughs> ต้องมีน้ำอุ่นดีกว่ากูก็อาบไม่อาบรู้สึกแม่งไม่สบายตัวแต่ฝรั่งผมไม่เคยเขาอาบน้ำเลยนะแล้วแม่งก็เสือกว่า ไม่มีที่ฉีดชำระเลยนะแม่งใช้กระดาษอีกอะพี่ดูดิ มันคงจะทรมานมากนะจริงผมไปอยู่กับครอบครัว American family เนี่ยผมไปอยู่มานะแม่งเป็น อาทิตย์อาทิตย์ผมยังไม่เคยเขาอาบน้ำเลยและในห้องน้ำก็ไม่มีสายฉีดชำระว่ะมีแต่กระดาษทิชชู่เฮ้ยแล้วมันจะอยู่ยังไงว่ากูตูดแม่งคงเหม็นใช่ไหม เห็นป่ะ นี่เรื่องจริงนะเอาคุณไปดูได้ฝรั่งดีอาทิตย์นึงอาบน้ำทีนึงใครมาว่าผมไม่รักชาติเนี่ยกูจะด่าพ่อให้นะกูเกิดที่นี่ทำไมกูจะไม่รักแผ่นดินนี้และกูว่าแผ่นดินนี้ก็เป็นแผ่นดินกูเหมือนกันไม่ใช่แผ่นดินของใครแผ่นดินนี้เป็นของคนไทยทุกคนเว้ย ใครจะเสือกแอบอ้างเป็นเจ้าของคนเดียวนะไอ้สัตว์ <laughs> เราอยู่บ้านเราเนี่ยร้อนก็อาบน้ำได้ใช่ไหม ร้อนก็เปิดแอร์ได้ ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านก็ได้ แต่มึงลองไปอยู่ประเทศหนาวมึงจะรู้เลยไอ้เหี้ยแม่งวันๆหดหัวอยู่ในบ้านเปิดฮีเตอร์ทั้งวันโผล่ออกนอกบ้านไม่ได้เลยนะไอ้สัตว์หิมะนี่แม่งทรมาน ต้องใส่ชุดป้องกันรองเท้าก็ต้องมีอบอุ่นไม่อบอุ่นแม่งนิ้วแข็งอีก หลายคนอ่ะวันนี้ที่อยู่ต่างประเทศอยากกลับบ้านเรากลับไม่ได้ ผมยินดีเป็นคนไทยแล้วมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศ ดีกว่าต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แล้วกลับมาเที่ยวประเทศไทยนะกูไม่เอานะ ผมอยากอยู่ประเทศไทยใช้ชีวิตในประเทศไทย ถึงเวลาเดี๋ยวก็เอาหน้าหนาวไปเที่ยวประเทศนี้หน้าร้อนไปเที่ยวประเทศนั้น มีความสุขจะตาย คุณเชียร์ทักษิณเสื้อแดงใช่ไหมทำไมต้องเชียร์ล่ะ ทักษิณไม่ใช่พ่อผมนะทำไมต้องเชียร์ด้วยฮะ เสื้อแดงเหี้ยอะไรไม่เห็นนี่เสื้อกล้ามไอ้บ้า จะเชียร์ทำไมทำไมต้องเชียร์นักการเมืองนักการเมืองใช่พ่อกูนี่ กูเชียร์กูนี่นะ อย่ามายัดคดีให้กูไอ้สัตว์ประเทศไทยนะมีความสุขที่สุดจะบอกให้ ยืนอยู่ตรงไหนก็มีศักดิ์ศรีและที่ยิ่งมีตังค์ด้วยนะโอ้ยกูไม่ไปไหนแล้วกูอยู่ประเทศนี้นี่นะ กูไม่มีทางย้ายไปอยู่ประเทศไหนแน่ๆต่อให้มีประเทศไหนให้สัญชาติกูก็ไม่ไปไม่รู้จะทำมาหาแดกอะไร จะเป็นบาร์เทนเดอร์กระจอกกระจอกอยู่ต่างประเทศกูก็ไม่เอาหรอกกูอยู่ที่นี่แหละแหมเชียร์ทักษิณทำไมต้องเชียร์ด้วย ทักษิณเคยให้อะไรผมบ้างอะฮะ รถเบนซ์ก็ไม่เคยให้สักคันจะให้เชียร์ได้ไง ส่งรถเบนซ์มาสักคันเนี่ยเดี๋ยวจะเชียร์ให้ก็ได้เอามาเลยนักการเมืองคนไหนตังเยอะซื้อเบนซ์ให้มาก็ 2-3 คันไม่เอาแม่เบนซ์เอาลัมโบกินี่มาอยากมีลัมโบกินี่ <laughs> แล้วกูเชียร์ใจขาดเลยนะไลฟ์สดมาพรรค อันนี้จงเจริญ มาเลยไอ้ห่านั้นเลิกยัดข้อหาแล้วเลิกสถาปนาตนเองนะ มึงเลิกสถาปนาว่ามึงคือคนรักชาติแล้วดีนะ และเลิกไปปาหน้าใครว่าเป็นคนรังเกียจชาติตัวเองนะไม่มีกูการันตีได้ขอทานมันยังไม่รังเกียจชาติตัวเองเลยเฮียซื้อได้นี่หว่าไม่ซื้อดิเรื่องอะไรจะซื้ออ่ะเก็บตังค์ไว้ไม่ดีกว่าละซื้อได้จะซื้อมาทำไมนะครับ รถพวกนี้เก็บไว้นานราคาก็ตกอ่ะเอาคุณซื้อมาเนี่ยเอาคุณซื้อลัมโบเอาเฟอร์รารี่พอนะ เอารุ่นกระจอกกระจอกนะเฟอร์รารี่15 ล้านซื้อมาปุ๊บเนี่ยคุณมาจอดที่บ้าน3 วันคุณไปขายเนี่ยคุณจะได้กำไรหรือขาดทุนผมจะซื้อทำหาเลยแล้วเฟอร์รารี่แม่งมันจะเข้าสะพานหมู่บ้านผมได้ยังไงถ้าผมมีเฟอร์รารี่กูต้องหาที่จอดข้างนอกนะเอาเข้าหมู่บ้านไม่ได้ติดคอสะพาน เอาจริง วันนี้นะถ้าผมมีเฟอร์รารี่เนี่ยกูเดือดร้อนแล้วเนี่ยกูต้องหาที่จอดที่ไหนวะเนี่ยแล้วกูจะไปขับไปที่ไหนวะเนี่ยเฟอร์รารี่เข้าหมู่บ้านผมไม่ได้นะ มี2สะพาน <laughs> ติดคอสะพานนั้นซื้อมาทำไมล่ะแม่งเสียดายตังค์นอกจากเงินเหลือๆแล้วได้ฟรีเอาจะซื้อไม่เอาเนี่ยผมไม่มีทางซื้อนะเงินเดือน 40,000 ซื้อเฟอร์รารี่40 ล้านได้ไงก็นั่นไง ยังมีทางฝากแบงค์ไหนอ่ะ ก็ฝากมันทุกแบงค์กันนะ <laughs> ไม่มี เมียเก็บหมด จะเอาตังค์ที่ไหนมาเก็บผมอ่ะ มีเงินไม่ได้ เพื่อนยืม มีเงินไม่ได้ เมียไม่ให้ถือเงิน ผมไม่มีเงิน แต่ผมมีความสุข อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ ตราบใดที่บัตรเครดิตยังใช้ได้ ยังไม่ถูกเมียสั่งอายัดนะ สบายมาก ใช่ไหม ตอนนี้คือไอ้ที่เมืองที่ผมไปอยู่นะมันอากาศมันหนาวเนาะ ฝรั่งมันเลยไม่ชอบฉีดตูดเพราะมันหนาว <laughs> มันไม่มีที่ฉีดตูด กูก็ทรมานตัวกูเองเลย ตำรวจไม่เกี่ยวกับผู้นำ ผู้นำเฮงซวย ประเทศชิบหาย ผู้นำจังไรประเทศอัปรีย์ ผู้นำประเทศนี้นะครับ ผู้นำประเทศนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้นำ วัคซีนไม่มีก็ความผิดผู้นำ วัคซีนไม่มีคุณภาพก็ความผิดผู้นำ วัคซีนแพงก็ความผิดผู้นำ ตำรวจชั่วก็ความผิดผู้นำ ตำรวจรีดไถก็ต้องผิดผู้นำ ข้าราชการโกงกินก็ความผิดผู้นำ ถนนพังก็ความผิดผู้นำ ฉะนั้นผู้นำมันเหี้ยไงประเทศมันถึงเป็นแบบนี้ ถ้าผู้นำดีๆประเทศจะไม่เป็นแบบนี้ กูเกลียดผู้นำ โอเคป่ะ ไปไกลส้นตีนนะ ถ้าสายเชียร์ผู้นำไปไกลส้นตีน กูด่าพ่อนะ ถ้ามึงยังไม่หยุดเชียร์นะ กูเกลียดมัน กูเกลียดขี้หน้ามัน มึงไม่ต้องมาพูดอวยมันที่นี่ กูเกลียดไอ้สัตว์ขี้โม้หน้าด้าน กูเกลียดผู้นำที่ขี้โม้หน้าด้าน ไม่รักษาคำพูด อัปรีย์ จังไร ขี้โกง ขี้โกหก กูเกลียด โอเคป่ะ ผู้นำคนไหนก็ช่างแม่งเถอะ ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้ ขี้โกหก ขี้โกงหน้าด้าน กูเกลียดหมด ผู้นำส้นตีนแบบนี้กูไม่เอา วันนี้เด็กเต็มดินแดงก็เพราะอะไร เพราะผู้นำเปล่า ถ้าผู้นำดีมันจะมีม็อบไหม ถ้าผู้นำดีตำรวจมันจะรีดไถเงินได้ไหม มึงไปที่อื่นนะไอ้สัตว์ ถ้าผู้นำดีน้ำมันจะแล้งไหม ถ้าผู้นำดีน้ำมันท่วมไหม ถ้าผู้นำดีขยะมันจะล้นถนนแบบนี้ไหม ฉะนั้นเป็นผู้นำไอ้สัตว์มึงต้องยอมรับ เขาไม่ได้ให้มึงมาทำฟรีๆ เขามีสวัสดิการให้ เขามีงบประมาณให้ไม่รู้เท่าไหร่ เพราะนั้นไม่ว่าเหี้ยอะไรเกิดขึ้นในประเทศนี้ ความผิดผู้นำ มึงจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ไอ้สัตว์ เป็นหัวหน้าคณะบริหารนี่ ความดีแม่งจะให้แต่ชมไอ้สัตว์ พอทำเหี้ยด่าไม่ได้ ผู้นำควายๆแบบนี้กูไม่ศรัทธา อยากเป็นผู้นำแต่ไม่ยอมรับคำตำหนิ ควยเหอะ ผู้นำพวกควยแบบนี้ไอ้สัตว์ หาที่ไหนก็ได้ ไปเลียที่อื่นไอ้สัตว์ กูเกลียด กูเกลียดผู้นำควายๆ ประเทศกูไม่เจริญล้าหลังเพราะผู้นำควายๆ ไอ้สัตว์แม่งโควิดระบาดก็โทษประชาชน เย็ดแม่ อย่างก็กูไปขนมันเข้ามาในโควิด ไอ้ชิบหาย ผู้นำเหี้ยอะไรแม่งรับตำแหน่ง 50-60 ตำแหน่ง มึงเอาเวลาไหนไปทำวะไอ้สัตว์ ฮะ ปีหนึ่งแม่งมีอยู่ 300 กว่าวันนะครับ หักวันหยุดออกไป หักวันหยุดประจำปีออกไป เหลือวันทำงานอยู่กี่วัน ไอสัตว์มึงมีตำแหน่งห้าตำแหน่งมึงทำงานยังไงกูอยากจะรู้ไอ้เหี้ยโคตรหน้าด้านกูเกลียดกูไม่ชอบผู้นำแบบนี้มึงไปอวยที่อื่นนะไอสัตว์อย่ามาแหลมที่นี่ไปไกลตีนเลยมึงไปตั้งเพจอวยมึงเลยมานะแต่อย่าเสือกเสลอที่นี่อีกแม่เย็ดเลียอยู่ได้แม่งกฎหมายให้แสดงบัญชีทรัพย์สินกูไม่แสดงโอ้มีอย่างนี้ด้วยเว้ยโคตรพองไอ้เหี้ยเขาต้องการให้เกิดความโปร่งใสกูไม่สนหรอกกฎหมายเขียนว่ายังไงแต่เขาต้องการให้อะไรข้าราชการมีความโปร่งใสประชาชนตรวจสอบได้จะได้เกิดความมั่นใจควยนี่แม่งเล่นพรรคเล่นพวกแต่งพรรคพวกตัวเองมาเป็นตำแหน่งองค์กรอิสระส้นตีนเหี้ยอะไรกูไม่เห็นทำงานอิสระเลยนะไปไกลส้นตีนนะแต่อย่าเข้ามาที่นี่เถียงมาเลยมาดิเหี้ยมาเลยเถียงมาดิเหี้ยมาเลยสัตว์ถ้ามึงคิดว่ามันมีข้อดีมึงบอกมาสักข้อได้มีข้อไหนดีมั่งเหี้ยหน้าด้านกันที่หนึ่งแล้วไอ้สัตว์เคยรับผิดชอบเหี้ยอะไรมั่งเนี่ยวันๆเนี่ยชอบผู้นำประเทศไหนในเอเชียเหรอชอบผู้นำญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นเขาศักดิ์ศรีเข้ามาอันดับหนึ่งผู้นำญี่ปุ่นผมว่าโอเคสุดแล้วในย่านอาเซียนเนี่ยไม่งั้นเขาไม่สามารถนำพาประเทศมาถึงจุดนี้ได้หรอกประเทศเขาเจริญจากประเทศที่แพ้สงครามชอบลีกวนยูทำให้ประเทศเจริญสีจิ้นผิงเหรอไม่ชอบหรอกมันเผด็จการประเทศเราไม่เหมาะกับสีจิ้นผิงแต่สีจิ้นผิงเหมาะกับประเทศจีนไม่เหมาะกับประเทศไทย